ชื่อวชิราเทพามาศนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดโครงการสอนภาษาอังกฤษโดยอาจารย์ชาวต่างชาติค่ะ ให้กับโรงเรียนต่างๆที่ที่ต้องการนะคะ นับตั้งแต่เราเข้าวัดนะคะ ตั้งแต่ปีที่หนึ่ง นับมาเรื่อยๆ เราสร้างความสำเร็จอย่างเต็มที่เต็มกำลังตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกนะคะ เราทำอย่างนี้มาตลอดต่อเนื่องจนถึงปีนี้ เราก็คิดว่าความสำเร็จต้องต่อเนื่อง เนื่องจากเราทำเต็มที่เต็มกำลังมาทุกครั้ง จนเรามีความรู้สึกว่า มันมีความศรัทธานะคะ เต็มที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราทำแล้วมันจะหมด ไม่ไม่เคยมีความคิดนี้อยู่ในใจเลยนะคะ มีแต่ความคิดที่ว่า ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย เราต้องทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือบุญทุกบุญที่หลวงพ่อได้ให้ ตอนนี้ก็เป็นกฐินใช่ไหมคะ พอเป็นกฐินเนี่ยเราก็ตั้งหลักกับตัวเองว่าเราต้องเอาบุญนี้กับหลวงพ่อให้ได้นะคะ พอมีเราก็ถวาย ถวายแล้วเราก็อธิษฐานขอถวายอีกอย่างเงี้ยค่ะ จนถวายต่อเนื่องทุกครั้งนะคะ จนสะสมมาได้ครบ สาม เอ็ม ในปีนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ ได้ได้ให้เราได้หล่อทองใช่ไหมคะ ในปีนี้หล่อทองหลวงปู่นะคะ เราก็ได้เริ่มต้นที่จะตั้งกองหล่อทองหลวงปู่อีกค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ถวายไปทีละ เอ็ม ไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ไม่ได้รอว่าจะต้อง ได้เยอะๆก่อนนะคะ ก็คือมีเท่าไหร่เราก็จะถวายไปเลยค่ะ ทีละ สอง เอส สาม เอส ห้า เอส หรือถ้ามี เอ็ม ก็ถวาย เอ็ม เลย มันเป็นอัศจรรย์ค่ะ อัศจรรย์ในที่นี้เนี่ยก็คือ เราเราไม่คิดมากนะคะ คือมีเราก็ถวายเลย อย่างเงี้ยค่ะ ถวายไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รอ คือขอให้มีแล้วก็ถวายอย่างนี้ค่ะ โดยที่ ทุกคนมีความกังวล แต่ว่าเราหลวงพ่อว่ายังไงเราว่าอย่างนั้น หลวงพ่อให้ตัดความกังวล หลวงพ่อให้ให้ระลึกถึงหลวงปู่ เราก็ถวายอย่างนี้ค่ะ พอเรามีเราก็ถวาย หล่อทองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีมีปัจจัยเข้ามาทันที่จะถวายหรือเปล่า แต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะต้องถวาย ทีนี้พอมีปัจจัยเข้ามาเนี่ยเราก็ถวายเลย อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่คิดมาก ถ้าคิดมากนี่มันจะมันจะเยอะเลยค่ะ คือความกังวลมันก็จะมาเยอะเลย เราก็เราก็ถวายเลยนะคะ พอถวายหล่อทองหลวงปู่ได้ เอ็ม หนึ่งนะคะ ก็นึกว่า เราถวายกฐินไปแล้ว สาม สาม เอ็ม หลวงปู่เนี่ยเราเราก็อยากจะถวายเพิ่มอีกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ยังไม่ครบกิโลใช่ไหมคะเราก็อยากที่จะถวายถวายอีก ค่ะก็เวลาที่เรา นึกว่าเราจะถวายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกคนมีความกังวลนะคะ มีความกังวลอยู่แล้ว แต่ว่าเราคิดว่า แต่ถ้าเรามีบุญเนี่ยเราจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ แล้วเรามีพระเดชพระคุณหลวงปู่เรามีหลวงพ่อที่พูดง่ายๆว่าเราอยู่กับท่านนะคะแล้วพี่มีความเชื่อมั่นตลอดระยะเวลาที่พี่เข้าวัดมาปีนี้เป็นปีที่แปด ก็บอกได้เลยว่าสัมผัสได้นะคะถึงบุญนะคะพี่รักบุญมากแล้วพี่สัมผัสได้เลยว่าบุญก็ไม่ทิ้งเราค่ะ นะคะ เมื่อใดก็ตามที่เราคิดว่าเราน่าจะเจอวิกฤตนะคะเราจะอธิษฐานกับบุญของเรา แล้วเราสัมผัสเลยว่าหลวงปู่ไม่เคยทิ้งเราจริงๆหลวงปู่ไม่เคยปล่อยให้เราจะต้องลำบาก จริงๆนะคะจวนเจียนจวนเจียนเนี่ยนะคะก็จะผ่านไปได้แบบอัศจรรย์ทุกครั้งเลย ซึ่งพี่พี่เล่าไม่ได้ว่ามันอัศจรรย์แบบไหนแต่ทำบุญมาแบบ แบบสุดตัวนะคะเงินเงินคงคลังไม่มี แล้วทำแล้วค่าใช้จ่ายเราเยอะมากของของธุรกิจเรา นะคะแล้วแล้วมันผ่านมาได้ยังไงล่ะทุกครั้งตลอดแปดปีไม่เคยมีปัญหาทางด้านการเงินเลย แล้วก็ยังทำบุญได้ตลอดต่อเนื่องทุกครั้งแต่ถามว่าใจสู้ไหม ใจเนี่ยคือเราตั้งไว้เลยแต่ว่าเรามีหลวงพ่อเรามีหลวงปู่เป็นกำลังใจของเราว่าท่านไม่ทิ้งเรา ทำให้เราทิ้งช่วง นะคะการทำบุญเนี่ยของของของพี่นะคะการทำบุญเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่มีปัจจัยอยู่ตรงหน้าที่เราจะที่เราจะหยิบไปถวายได้เลยนะคะ ที่ใช้มาโดยตลอดแล้วประสบความสำเร็จก็คือเราจะชิงช่วง อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมีปัจจัยเข้ามาปัจจัยนี้เป็นของกลางนะคะถ้าเราไม่ใช้ให้เป็นบุญของเรามันก็จะ อาจจะไปในทางอื่นก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีบุญสักอย่างนะคะ บุญเนี้ยก็จะช่วยทำให้เราผ่านพ้นทุกอย่างไปได้อันนี้เราเชื่อมั่นแล้วพิสูจน์มาแปดปี นะคะบุญไม่เคยทิ้งเราค่ะ ไม่เคยพึ่งอะไรได้พึ่งบุญได้ค่ะเมื่อเราถวายกฐินไป สามเอ็ม แล้วเราถวายหล่อทองไป สองเอ็ม นะคะก็ได้กราบเรียนหลวงพ่อนึกในใจว่าถวายกฐินไปแล้ว สามเอ็ม อยากถวายหล่อทองหลวงปู่ให้ได้เท่าๆกันนะคะแต่ก็ปัจจัยก็หมดไปแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสพาพนักงานค่ะไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ องค์พระประธานนะคะเป็นหลวงปู่นะคะขอกับท่านทุกวันเลยว่า หลังจากออกจากปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยอยากจะชี้ตังเม หล่อทองหลวงปู่ให้ได้ครบยังขออีก หนึ่งเอ็ม ก็อธิษฐานขอหลวงปู่ทุกวันนะคะหลวงปู่เจ้าคะลูกขอ หนึ่งเอ็ม นะเจ้าคะลูกอยากถวายหลวงพ่อ แบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ก็สร้างภาพค่ะ สร้างภาพความสำเร็จให้อยู่ในใจ เป็นภาพที่เราถือถุงทองนะคะ แล้วก็น้อมถวายกับหลวงพ่อ มีภาพนี้อยู่ในใจตลอดเวลาที่ปฏิบัติธรรม นะคะ เมื่อออกมาก็ เหมือนเดิม เรียกน้องเข้ามาแล้วก็บอกว่า ช่วยดูให้พี่หน่อยได้ไหม วันนี้พี่อยากจะไปถวายหลวงพ่อ น้องเขาก็เตรียมให้ เราก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง ในใจที่พูดว่าพี่รับผิดชอบเองในที่นี้ก็คือ เรามีบุญอยู่แล้วเราไม่กลัว อะไรจะเกิดขึ้นเราพร้อม เป็นความภูมิใจนะคะ ที่ ที่เราสามารถทำความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคนิคที่เราชิงช่วงแบบนี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าปัจจัยนี้ ถ้าเรารอให้มันเหลือก่อนจากการทำธุรกิจ เราไม่รู้ว่าธุรกิจนี้จะเหลือเงินให้เราหรือเปล่า หรือจะมีอะไรเอาไปตรงนี้หรือเปล่า แต่การที่เราเอาไปทำบุญก่อน เราได้บุญแล้ว เมื่อเรามีบุญทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จได้ง่าย หรือแม้แต่อุปสรรคต่างๆก็ เอ่อ ก็จะผ่านไปได้ อันนี้คือเราเชื่อแบบนี้ ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ ที่ผ่านมาก็คือเป็นแบบนี้จริงๆเลยนะคะ จนถึงเดี๋ยวนี้ การทำบุญในครั้งนี้นะคะ ที่เราทุกคนได้ร่วมกันหล่อทองหลวงปู่ในครั้งนี้ค่ะ เราต้องสวนกระแส นะคะ กระแสในที่นี้ก็คือกระแสแห่งความกังวล กระแสธุรกิจ กระแสเศรษฐกิจทุกอย่างนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า การทำบุญในยุคที่ที่สวนกระแสแบบนี้ทำได้ยากนะคะ แต่ถ้าเราทำได้ หลวงพ่อบอกว่าขายหมากยังรวยเลย นะคะ ก็คิดว่าเราจะทำให้เต็มที่ในครั้งนี้ นะคะ หลวงพ่อว่ายังไงเราว่าอย่างนั้น หลวงพ่อบอกให้ไปดูที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกนะคะ ก็มีตรงไหนเราก็เอาเต็มที่เลยนะคะ แม้แต่ เราเองนะคะ ที่ทำที่ตังเมไปแล้ว ก็คิดว่าก็จะทำต่อไปเรื่อยๆอีกนะคะ ให้เต็มที่เต็มกำลัง ความสำเร็จทุกอย่างที่มีมาได้จนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญ หรือว่าการทำธุรกิจนะคะ จริงๆเราไม่ได้คิดเองเลยค่ะ ทุกอย่างนะคะ ได้จากหลวงพ่อหมดเลย ทำตามที่หลวงพ่อบอก หลวงพ่อบอกให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนะคะ หลวงพ่อบอกให้ตัดความกังวล ก็ตัดความกังวล หลวงพ่อบอกบอกให้ทำอะไรง่ายๆ ก็ทำง่ายๆ หลวงพ่อให้ไปค้นที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียก ก็ไปทำตามนั้นค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยที่ทำได้เนี่ยไม่ได้คิดเองนะคะ หลวงพ่อท่านคิดให้แล้วเราก็เดินตามท่านนะคะ ท่านให้ทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นค่ะ ก็ถึงได้มีทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราอยู่ในเส้นทางของหลวงพ่อนะคะ ดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ
ความจนทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศรษฐีกัน ทุกคน ต้องเป็นมหา เศรษฐี กันทุกคน